ปิดท้ายไปดูเรื่องราวจากต่างประเทศครับนี่ก็เป็นคลิปที่เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์สุดระทึก ขับรถบัสมาดีๆอยู่ๆถนนยุบครับ โอ้โหฮะแล้วมีรถเก๋งติดอยู่ข้างหน้าอีกคันด้วยนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองเชนไนเมืองหลวงของรัฐทมิฬนาฑูประเทศอินเดีย หลุมบนถนนเนี่ยยุบลงไปลึกกว่าสองเมตรฮะ โอ้โหและรถก็ติดแงกแบบนี้เลยนะครับเฉพาะรถบัสเนี่ยบรรทุกผู้โดยสารมาสามสิบห้าคน แล้วก็มีรถเก๋งอีกคัน ติดอยู่ในลักษณะดังกล่าว เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปนำตัวผู้โดยสารออกจากรถบัสก่อนแล้วก็ใช้รถเครนยกรถทั้งสองคันออกมาจากหลุมใหญ่ ที่เกิดขึ้นกลางถนนแบบนี้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้ข้อมูลนะครับว่าสาเหตุของหลุมยุบบนท้องถนนน่าจะเกิดจากการสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินกลางเมืองตอนนี้กำลังก่อสร้างระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตร โอ้น่าตกใจนะฮะ คือด้านล่างก็กำลังขุดเจาะอยู่เพื่อจะสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดิน แต่โครงสร้างมันไม่ดีหรือถนนสร้างมาก่อนหน้านี้มีปัญหา หรือว่าเป็นโพรงอย่างไรนะฮะตอนนี้ข้อมูลยังไม่มาแต่ว่าเกิดเหตุน่าตกใจแบบนี้นะครับ บ้านเราก็เคยมีกรณีหลุมยุบแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเรื่องของน้ำกัดเซาะอะไรลักษณะแบบนั้น คุณผู้ชมหลายท่านก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับข่าวมานะครับ นี่ฮะบางท่านก็บอกว่าถ้าขับรถไกลแล้วทำไมไม่พักผ่อนก่อน คุณเฉลิมคุณเฉลิมพรก็ให้กำลังใจทุกท่านมาบอกว่าขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัย และบางคนก็บอกมาว่าน่าสงสารกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผุษดีรายงานเรื่องสภาพอากาศมาบอกว่าที่อำเภอเมืองศรีสะเกษร้อนมากแต่ก็เย็นชุ่มฉ่ำจากประเพณีสงกรานต์ขอบพระคุณทุกท่านที่คุยข่าวกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจบช่วงข่าวของเราแล้วนะครับจะมีรายการบันเทิงให้ได้ติดตามกันต่อกับช่วงคุยมันบันเทิงบายข่าวสดก็ติดตามข่าวบันเทิงกันต่อได้นะครับส่วนทีมงานของเรา ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับในเทศกาลสงกรานต์วันพรุ่งนี้พบกับทีมงานของคุณกุลพัฒน์เพิ่มพูนคุณสิริกุลไวยนิยมพงศ์คุณอัญชันพัฒนประเทศนะครับส่วนผมและทีมงานชุดนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแต่วันพรุ่งนี้ยังมีข่าวให้ได้ติดตามกันต่อนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับ สิบเก้านาฬิกาครับค่ำนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์สวัสดีครับ